ธัญญ่าพยากรณ์ค่ะ รู้ก่อนรวยก่อนนะคะ ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 ในเรื่องงานค่ะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณสมัครงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือว่าถ้าทำงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ ให้คุณทำงานด้วยความซื่อตรงนะคะ ความซื่อสัตย์นะคะ ห้ามคดโกงเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการตรวจสอบนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนพูดตรงนะคะ บางคนเขาก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ ให้คุณรักษาความซื่อสัตย์ไว้นะคะ และมาระวังเรื่องอุปกรณ์ในที่ทำงานอาจมีการชำรุดหรือซ่อมแซมนะคะ ในที่ทำงานคุณอย่าไป ประมาณว่าไปบงการไปสั่งคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คนอื่นเขาไม่พอใจนะคะ หรือว่างานของคุณนะคะ อาจจะมีคนอื่นกำลังเพ่งเล็ง จับตาการทำงานของคุณหูตาเป็นสับปะรดอยู่นะคะ ให้คุณทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ไปทำบุญกับสถานศึกษานะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 นะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปต้นจนจบนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ เนื่องจากคุณอาจจะต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างเยอะ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นได้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องความดันนะคะ เรื่องปวดขา เรื่องเส้นเลือดขอดจากที่ต้องยืนหรือเดินนานๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะคะ ให้ไปไหว้ขอพรกับท่านกรมหลวงชุมพรนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพนะคะ ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 ในเรื่องการเงินค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ในเรื่องการเงินช่วงที่ผ่านมานะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์การเงินนะคะ จะค่อนข้างมีปัญหานะคะ เหมือนทำงานแล้วก็ได้ผลตอบแทนน้อยค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างช็อตนะคะ แล้วก็ อะไรที่แบบยืมเงินมานะคะ ควรใช้ให้ตรงเวลานะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ รีบหาเงินมาใช้นะคะ ช่วงนี้คุณต้องพักผ่อนไปก่อนค่ะ เหมือนว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ให้รอสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ แนะนำว่าก่อนนอนให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไปบริจาคหลอดไฟทางให้กับทางสาธารณะนะคะ ไปไหว้ขอพรกับท่านกรมหลวงชุมพรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรื่องการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องหยุดพักบางเรื่องไปก่อนที่ทำให้เครียดนะคะ รอคอยโอกาสและเวลานะคะ ขอโชคดีค่ะ ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม 2568 ในเรื่องความรักค่ะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งต้นจนจบนะคะ ได้ไพ่3ใบนี้ค่ะ ในเรื่องความรักนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ถ้าคุณมีปัญหากับคู่รักนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ คนที่คุณรักหรือคนที่คุณรักนี่อาจจะไม่ได้หมายถึงคู่รักอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงคนในครอบครัว ให้ระมัดระวังอาจจะถูกโกงถูกหักหลังได้ อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะคะ ในช่วงนี้คุณเริ่มเครียดค่ะ เพราะคุณรู้สึกเหมือนแบกรับภาระของครอบครัวของคนที่คุณรักอยู่นะคะ ส่วนคู่รักของคุณก็อาจจะมีความคิดที่ว่าเขาเป็นภาระหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต้องให้กำลังใจ ให้กันและกันนะคะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ แนะนำว่าก่อนนอนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ความรักสดใสนะคะ